สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง อานนท์ ลูกอีสานพร้อมเนาะค่ะเนาะทั้งทางช่องป๊อบอายสาวกาฬสินธุ์เจ๊ตู่พารวยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ พี่น้องกะ มื้อนี้เฮากะมาหาแม่ตะเคียนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อ๋อ อยู่หันบ่กับไฟ ไม่สูง มื้อนี้เฮาก็มาหาแม่ตะเคียนคือเก่าเนาะค่ะเนาะซึ่งว่าแม่ตะเคียนกับเขา เก้าห้าตรงๆเนาะค่ะจังเกตู่ขอกับเขาเกตู่ขอก็ได้ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ เห็นคลิปเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทาง เจตู่นำเนาะค่ะพี่น้องคะ จะจะประกาศข่าวพร้อมเนาะค่ะเนาะก็จะมีทาง ทั้ง พี่น้องเพิ่น ได้หลายเพิ่นก็สิมาบวงสรวงเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นสิมาบวงสรวงแต่เพิ่นบ่ทันได้นัดมือนัดเว้น ก็สิมีมือนัดอยู่ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ค่อย ค่อยๆติดตามนำกันอ่ะตอนนี้ยาโซ่เพิ่นกำลังจุดค่ะ กำลังไหว้ <coughs> กำลังไหว้บอกแม่เพิ่นไว้แม่เอ้ย พุ่นละมือบวงสรวงพุ่นละจังรับหมดซุอย่างซุแนวที่สั่งไว้ แต่ว่าลูกมามื้อนี้ก็มา ประกาศข่าวให้พี่น้องฟังว่าสิมีพิธีการบวงสรวงเด้อ อ่าสิมีพิธีการบวงสรวง ของ แม่ตะเคียน ก็ยังบ่ทันได้มือฮอดมือกำหนดการเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้ได้กำหนดการ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังซะก่อนบัดห่าลางคนก็สิว่าไสล่ะตัวเลข บ่ทันได้ได้ตัวเลขค่ะแต่ว่าอันนี้เฮาก็สิมานั่นก็สิจุดธูปขอต่องวดไว้คือเก่า <coughs> นำน้ำมาไหว้ ขอต่องวดต่อหยังเพิ่นคือเก่า ลูกก็มาซ้ำนี่ล่ะแม่เอ้ยมาสามคนอ้อเนาะนี่ล่ะอันสามสาว มาไหว้แม่พ่อให้ได้โชคได้หมานได้โชคได้ลาภ นำเพิ่นแหน่ ก็คอยเบิ่งค่ะพี่น้องว่ายาโซเลาสิจุดได้ตัวใดโอ้สมคำเขาซาอีหลีเนาะ คนน่ะซาคักซาแน่ว่า <coughs> ยาตะเคียนต้นนี้น่ะให้คักอีหลีให้ ให้จนว่า ดังจนว่าคักดังคักดังแน่เพิ่นว่าดังก็สิช่วงเดียวกันกับตอนที่ว่าอยู่วัดกุดแห่ล่ะมั้ง ที่ว่าดังๆที่ว่าออกโทรทัศน์นะนั่นล่ะ อันนี้ดังจนได้ออกโทรทัศน์ได้กลับมาใหม่ค่ะพี่น้องอันนี้คือกลับมาใหม่ กลับมาก็งวดแรกก็เข้าห้าเก้าเอ้ยเก้าห้าไม่ต้องกลับ เจ๊ตู่ขอก็ได้ห้าเจ็ดเก้าเนาะเฮาก็เจ๊ตู่ก็ตัดให้นำก็มีห้าเก้าเก้าห้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดสามเม็ด มันก็เข้า แต่ว่าอันนี้ก็คือว่า เจ๊ตู่สิ ให้ย่าโซ่เลาขอให้ค่ะ หรือว่าเจ๊โซ่เนาะหลายคนก็สิถามเอ้าเลาคือบ่ทันเฒ่าคือเอิ้นเลาย่า อันนี้ก็คือ ศักดิ์ศรีอิหยังของเลาล่ะแบบว่าต้องเออเอิ้นย่าจั่งซี้นะพี่น้องก็สิหลายคนก็สิบ่เข้าใจแต่เรามาต่องวดแม่ตะเคียนก่อนค่ะ มาต่องวดแม่ตะเคียนก่อนพี่น้องใจเย็นๆใจลุ่มๆผู้ใดอยากได้แนวทาง จังแม่แอมเราก็เห็นสองห้า เจ๊ตู่จุดธูปได้ เก้าห้า
อุ้ยแต่ปีหกศูนย์ผุนเฮามาเฮาหันบ่ได้แวะจักเทื่อ
บ่บ่ หลายกว่านั้นบ่แม่นสิ
ปีแต่งงานได้แปมผุนพาคนทางอื่นมา
เออมาแต่
คันรถหนึ่งผุน
มาแต่ได้ยิน
พระเจ้ายังได้ค่าน้ำมันไปสองพันอยู่มื้อนั้น
ชื่อเสียงเรียงนามแต่ที่แรกมา
พระเจ้าได้ต่างต่างประเทศตัวพี่น้อยเราได้ไปมื้อนั้นคนทางเลิงยโส
มาเด็กๆพุ่นล่ะ มายามอีกแล้วเด้อแม่เอ้ยลูกหลานบ่ได้มายามดอก มาแต่ หลายแต่หลานแต่เลี้ยงหลานนี่ก็ห้าปี
อืม
ก่อนหน้านั้นอีก
แม่น
อืมแต่เพิ่นมาอั่น
แต่แม่ข้าวหอมแต่งงานพาเขาเจ้า
เห็นละ
ใหม่ๆ
มาคันรถ
เทียนคือบ่ใส่ขันห้าเพิ่น เทียนใส่เพิ่นนำ เราได้เอาลงรถมาบ่เทียน
นี่เด้นี่สูง
เทียนใส่ อ่ามาบอกมากล่าวไว้เด้อแม่เด้อมื้อนี้มื้อมื้อนี้มากล่าว ทุกอย่างล่ะคำหมากคำพูหรือว่าสิ่งที่แม่ขอไว้ล่ะก็คือเป็นมื้อบวงสรวงเนาะ เพราะว่า
เพิ่นมากล่องยาวเด้อ
เออเพิ่นมากองยาวมากกล่องยาวเด้อ
มักก็ต้องให้เขาถืกหลายๆเพราะว่า
บวงสรวงซะก่อน
ทางเบิกทรัพย์เพิ่นก็สิบวงสรวงซะก่อนคัน
อืม
อยากได้กองยาวก็ต้องให้เพิ่นถืกหลายๆบ่ซั้นก็ไปดลจิตดลใจให้อันลูกอันลูกลูกอันเอียงก็เพิ่นเอิ้นลูกเผิงลูกเทียนลูกหลานเจ้า
ครับ เออให้เพิ่นถือซะก่อน
ให้เพิ่นเอามาถวายเพราะว่า ทางเบิกทรัพย์นั่นเพิ่นสิมาถวายอัน
อืม
พิธีการบวงสรวง
บ่มีไผอยู่ข้างข้างตอนฉัน
เอามื้อนี้เฮาอั่น
นั่งไป
จุดธูปขอเพิ่นต่องวดลองเบิ่งพี่น้อง งวดนั้นเฮาก็มาขอต่องวดดิเนาะได้ห้าเจ็ดเก้าเนาะ โอ้ย
นี่เดเธอฉันก็ยังตัด
นี่เด้อีแม่อยากทาแป้งก็บ่บอกกันเนาะ
ฉันก็ตัดไว้ก่อนหลายวันแล้วนี่ไงห้าเจ็ดห้าเก้าเห็นไหมเนี่ยฉันตัดไว้แล้วนี่ส้มเนี่ย
อ๋อเพิ่งเพิ่งเว้าให้สู่ฟังว่า
เนี่ยตัดหาเก้าเลยเห็นบ่
โอ้ เราอยากทาแป้งแหม
นี่ นี่เขาตัดเมื่อนั้น
เห็นแป้งพอดีเอา
อืมหาเจ็ดหาเก้านี่เห็นบ่
ทาแป้งให้แม่ก็น่างามๆเด้อแม่เด
นั่นเห็น้บ่พี่น้อง
อผู้จบผู้งาม เอาทั้งทาแป้งทั้งจุดธูปนำล่ะ
นี่ งวดที่แล้วนี่เห็นบ่เมื่อนั้นก็เห็นหาสองอยู่หมองมือเพิ่นนั่นล่ะนั่น
นี่ล่ะยังว่ามื้อนี้
หมองมือเพิ่นรูปนั่นล่ะนั่นเห็นของว่องอยู่หั่น
อยากทาให้แม่แต่โดนแล้ว
อันแต่ว่ามันออกแล้วก็บ่ได้บ่ซื้อซื้อความหมาย
เปิดให้ลูกให้เต้าในเด้อแม่เด้อ
เนาะเพิ่นสิให้อีกอยู่ดอก
ทูทูได้ไถอยู่น้ำแม่นี่ล่ะให้ดัง
เพิ่นว่า ให้แล้วก็บ่เอาเพิ่นสิว่าติล่ะเนาะ
บ่แม่นว่าบ่เอาเด้มัน
เออ
อยากได้พ่อตายแต่มันเอาบ่ได้
มันเอาบ่ได้ มันบ่เอาบ่ทันได้ได้เพราะว่าเราบ่ทันได้ก็สิคือว่าล่ะเราบ่ทันได้เปิดอิหยังเนาะ
อืม
คือว่าล่ะ เขามาเปิดแล้วจั่งซี้ก็สิ
ปาด
ให้อยู่ดอกติบาดนี้
บัดนี้สิให้พี่น้องเพิ่นจ้องเบิ่งตัวนั้นนำ
อ่ะ กำลังกำลัง กำลังหมุนลุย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 
จ้องเบิ่งหม้อง ทาแป้งให้
เออ
เพราะว่าหม้องหันแต่หม้องนี้แม่แอมเห็นห้าสองติ
แม่นเห็นหาสองเลยมื้อนั้น
มื้อมื้อเฮามา
พอหามาเลขมันออกแล้วความหมายน่ะ
บัดนี้เลขอันบัดนี้เลขอันธูปนั่นจั่งค่อยได้อัน
อืม
ห้าเจ็ดเก้า
ขอยยังว่าอยู่นี่สร้างมาเป็นงวดที่แล้วเนาะยังว่าอยู่นี่ เอาเดี๋ยวเพิ่นก็ให้อีกดอก
ขยายให้พี่น้องเบิ่งผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์เด้อค่ะคอมเมนต์เข้ามา เบิ่งสิตรงกับเลขธูปบ่ โอ้ยเลขสองหกบ่ฮึ มันแม่นสองแปดฮึแม่นหยัง
เดี๋ยวใจเย็นๆได้ไหมเนาะ
<laughs> จังตา
คุณเรานั่งสมาธิแล้วจะฝาก
อืม
ซูนปรับให้เราแน่นะ
ซูนให้ได้คลิปเด็ดๆแน่นะ
ซูนแม่ยายโซ่ให้แน่เด้อย่าเอ้ย
อืม
แม่โซ่นั่งสมาธิแล้ว เราเราสวดมนต์ทุกตีสี่เด้อตีสี่ครึ่งเราลุกสวดมนต์เลยเด้อ ลุกตีสี่เราก็สวดมนต์แล้วเด้อตีสี่ครึ่ง เลขห้าบ่หนีวะเนาะ แม่ใหญ่มะย่าด่าว่าไปไหนก็มีแต่ห้า ไม่ใช่จะมีห้าจริงๆเหรอแล้วว่ามื้อนั้น เออออกอีหลีเลขห้ามาแรงช่วงนี้ เดือนธันวาคือของเลขห้าตัว
นั่งหลับซื่อๆเด้อบ่นั่งหลับ <laughs>
ต้องนั่งสมาธิ
นั่งหลับ
นั่งสมาธิโลด
บ่มันตาสิหลับแม่อยากนอน
เออ จิตสิได้นิ่ง
หลับ
เอาแม่นอีหยังล่ะนั่นมาตัวหนึ่งล่ะนั่นแม่แอมเจ้าเบิ่งดูนั่นแม่นอีหยังแม่นเลขหยัง
ตัวใดล่ะ เห็นตัวใดล่ะ
เลขธูปแหม
อ๋อ รอรอรอแป๊บนึง
มาแล้วหนึ่งตัว
ที่พุ่นก็หากับหามันก็เป็นหาสองได้หาหา
แม่นอยู่
เออเพิ่นก็ให้มาทุกต้นนั่นแหละ
ต้นนั่นเขาหอมเห็นหาหาเก่าหาต้น
อืมรอสักครู่
คือเลขหาเนาะ
รอสักครู่อืม
พิจารณาเอานะพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ
ต้นใหญ่
สิบบ้านซาหาบ้านลือ
ต้นต้นแล้ว
คำหมากคำพูนี่สิมาพร้อมกันกับมือบวงสรวงเด้อแม่เด้อบอกไว้บอกไว้ก่อนเพราะว่าทางทีมงานเขาเจ้าสิมาบวงสรวงให้
ผู้ใด จัดประเทศเพื่อนบ้านจัดหยังก็จัดไปก่อน
เพิ่นสิให้เพิ่นสิมา
จัดแล้วก็รอเก้าอี้ไว้
บวงสรวงมาฟ้อนใส่ชุดสีส้มมาฟ้อนให้
อืมเอาส่วนแล้วนะ
โอ้เบิ่งเอาผู้ใดเห็นตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปโปรดภายซึ่งกันและกันนะคะโอ้เกตู่เห็นเลขสองอย่างงามเลยสองหกอย่างงามเลยดิพี่น้องสองหกยังนอเนี่ยเนาะเอาไหมเอาไหมเขียนงามๆเลยแม่ตัวที่สามน่ะ
สองอีกยังอยู่อยู่บ่
สองแล้วสองหกแต่ว่าตัวที่สามนี่มันสองหกสองบ่ฮึเออสองหกสองบ่ฮึพี่น้องข้างเทิงนี่เป็นสองสี่หมองนี่เป็นสองหกสองกับสองสี่แม่นคักๆบัดที่นี่พี่น้องคอมเมนต์เด้อเห็นตัวใดเพิ่นสิว่าเจ้าคือเห็นผู้เดียวแต่เกตู่เพิ่นสิว่าบ่แม่นดิเบิ่งเอาเลขธูปมาแล้วเห็นแต่สามตัวเทิงๆนี่สิแม่นหกบ่เหรอตัวหนึ่งเพิ่นบ่ให้
อืม
สองหกสอง
โอ้ยเอาอาสาดมาปูนอนนี่คือสิหลับร้อน
นี่เย็นดีเนาะนี่แม่นอน
ค่ะเออ
อวยอั่นหัวใส่ขาแม่เพิ่นนี่แม่พี่สิเย็นนอนหลับมีแห้ง
นี่นี่มันนั่นมันน้ำบ่หงเขาเลยมันซาเลยแต่กี้ไปก็เป็นไร่นา
อืมแต่กี้เป็นไร่นาคือว่ารถเต็มหมดแถวๆนี้
เออเป็นไร่นามันมันมันน้ำมันบ่ค่อยนี่ปานใด นี่จะเห็นว่าจะเขา
เห็น ตัวใดก็คอมเมนต์เด้อค่ะ พี่น้องคะเห็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อเจ๊ตู่เห็นเป็นสองหกสองกับสองสี่ค่ะ
โอ้
สองหกสองและสองสี่ด้านบนค่ะ
ย อันนี้ บ้านโมยแก้มกับสมชาย
บ้านไผ
สมชาย โอ้ยแก้ม
สมชาย
พี่น้องเห็นตัวใดคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ สำหรับในคลิปเนาะค่ะเนาะส่องแม่ตะเคียน
หลังนี่ก็
สิบบ้านซาหาบ้านลือนี่ละออกโทรทัศน์ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็รอเบิง ว่าสิเขาบ่แต่เจ๊ตู่เห็นสองหกสองกับสองสี่ เดี๋ยวจ้องเบิ่งคักๆก่อนพี่น้องแล้วสิ เดี๋ยวมือเพิ่นมาบวงสรวงเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเที่ยหนึง เพิ่นสิมาบวงสรวงอยู่เด้อเบิกทรัพย์นาคีเพิ่นสิมาบวงสรวง